เดี๋ยวรอบแรก สี่คู่นะครับคู่ต่อไปต้นกับต้า มาเลยต้นกับต้าตัวทีมเหมือนกันนะ เต่า ต้าไปไหนวะ อา garena ออฟไปอ่ะ ออกมาแล้วนี่ไง มาแล้วฮะ ต้านะครับมาจากโซซี่นะฮะ เอฟซีมันเยอะจริงๆนะ แก้มบุ๋มนี่ก็มาจากแคนอะไรเนี่ย ไม่รู้จักนะ พี แอล เอช เอฟ ไปก่อนนะฮะขอแบบว่า โชคดีนะฮะ เล่นกันให้สนุกนะครับผมคุณหลักแฮปฟัน
All right, let's move out.
มาดูวินแรกกัน ใครจะเปิดได้ก่อน ผม ต้า มาครับอักอีสปอร์ต โอ้เยเค ว้าย ได้เรื่องไว้ แต่ว่าเปิดมาแล้วแบบ
All right, let's move out.
เอาเรื่องอยู่ โอ้ยสองวินแล้วนะครับสองวินแล้ว ต้านำสองวินฮะ
Okay, let's go.
ดูกันว่าเขาจะไม่แบ่งแต้มเลยหรือเปล่าฮะแบ่งวินให้เลยหรือเปล่า อ่าโอ้ยแก้มบุ๋มนะ เปิดวินแรกให้ตัวเองไปครับสองต่อหนึ่ง ไตเติ้ลไตเติ้ลเอาเว้ย มันยิงกันไวจับไม่ทัน โอ้โหหมวกหลุด แก้มบุ๋มฮะ เหลือเก้าสิบเอ็ด โอ้โหยิงอัดตัวไปเพราะรู้ว่าน่าน่าจะรู้นะว่า เขายิงไปเยอะแล้วอัดตัวเลยดีกว่า เอาวะเสมอวะเฮ้ยเกมมันยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพไก่เว้ย โอ้ยแก้มบุ๋มมาเอาแล้วเครื่องเหมือนจะร้อนแล้ว เครื่องมันมาแล้ว
All right, let's move out.
สตาร์ทติดแล้วครับผม มาตาทำไงครับต้องมาดู มุมเดิมนะครับวินแรก อือหือวินนี้ ถือว่าคม เลือดไม่ลดเลย สามสามครับผมเสมอกัน โอ้โหยังไม่ทันตายเลย นาต้านะครับ ขึ้นแท่นนะครับ สี่ต่อสามวินนะครับ อีกวินเดียว ผ่านเข้ารอบ แก้มบุ๋มจะยอมไหม โอ้โห เจ็บเจ็บ ตาก็พอๆกัน โอ้โห
Blue team win.
กระสุนสั่งตายนะฮะ สั่งแพ้เลยก็ว่าได้นะฮะ กระสุนนัดนี้โอเคครับ ผ่านเข้ารอบไปนะครับ จี จี ทั้งสองคนนะครับผม